สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายก็จะลงท่งลงท่าหากินหาอยากเลยเด้อจ้าเด้อ ไปหาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ อันใดอันใดเอาอันนั้นเนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทุกผู้ทุกคน ไป ยายสิพาไปลงท่งลงท่าหากินหาอยากเนาะจ้าเนาะ หลังจากยายบ่ได้ปล่อยคลิปเมื่อวานนี้ยายไปหาหมอเด้อจ้าเด้อ ยายบ่สบาย ยายปวดหัว วินหูวินตาเด้อจ้าเด้อ ยายก็เจ็บท้องนำ กรดไหลย้อน เป็นๆ หายๆ เนาะจ้าเนาะ ไป ไปลุยต่อเด้อจ้าเด้อ ไป พอดกอยู่ บอกผักเด้อ บอกแพงเด้อจ้าเด้อ หนึ่ง สอง สาม มือ พี่น้องเอ้ย มาเอาเด้อ ดกดก กำลังดอกแซวอยู่ ไป ยายสิเบิ่งให้เบิ่ง นี่ บอกตัวนี้ก็แก่แล้วเนาะจ้า นี่ เห็นบ่พี่น้อง สองหน่วยนี่กำลังแกงเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยนี่กำลังแต่ต้มแซ่บๆ เลย ใส่กระดูกหมูน่ะหน่วยหนึ่ง อุ้ย สี่ห้าหน่วยเด้อจ้าเด้อ หน่วยใหญ่ๆ ก็มี นี่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม พุ่นเนาะพุ่น ห้าหน่วยเนาะจ้าเนาะ นี่ตัวนี้กำลังแกง ไป ยายก็สิพาลงท่งก่อน <laughs> ไป โอ้ย เฒ่าแล้วก็เป็นงอดๆ แงดๆ เนาะจ้าเนาะ ชีวิตบ่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันไปเนาะจ้าเนาะ หากินหาอยากไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ต้องดิ้นรนกันทุกคน <laughs> ถ้าบ่ดิ้นรนก็บ่ได้กินเนาะจ้าเนาะ ต่างคนต่างทำมาหากิน ต่างคนต่างไปเนาะจ้าเนาะ ไป ไป ตาทอง ยายก็สิไป ตาทอง ยายสิพาไปหาหยังพุ้น ตาทอง ตาทองลาวเอิ้นอยู่พุ้น เฮ็ดหยังเนาะ ตาทองเนาะ หยัง พุ้น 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 ยายก็สิพาไปเบิ่งตาทอง ลาวสิพาไปยามหยังเนาะ นี่ลาวควักมือไวๆ อยู่เนาะจ้าเนาะ ไป ออกทำมาหากินจังซี่แหละจ้า ไป มาลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ว่ายายสิได้หยังมื้อนี้ <laughs> ไป ปื๊ด เขากะงามล่ะเนาะพี่น้องเนาะ กำลังแต่ถือแหวน กำลังแต่ม่านล่ะ ไป ไปลุยเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ไปเบิ่งเบิ่ง ได้ทุกอย่าง เอาอันใดอันใดเอาอันนั้น ทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ ปื๊ด ไป เฒ่า ไม่หยัง เจ้าดึงอิหยังออกนั่น อุ้ย เขามันถอกแล้วนะเฒ่า หายเขาอีหยังมันป่น เขาเอิ้นเขาหยังตัวนี้ เขาเม็ดน้อยคือถอกเร็วคือเอาแต่ ไป หาย นั่นพี่น้องเอ้ย ถอกล่ะ มันเป็นเขาเม็ดน้อยนะ ไป ลุ้น
คนละสี
ไป ไป หาไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ยายก็สิเบิ่ง พาเบิ่งบรรยากาศยามเช้านำเนาะจ้ะเนาะ นี่ แต่เช้าเด้อจ้าเด้อนี่ ตะเว็นกำลังขึ้น นี่ ยายก็หาปลาเลาะปลาแลแถวเฮือนนี่คือเก่าแหละจ้าเนาะ เฮาก็ไปไกลบ่ได้เนาะจ้าเนาะ จะได้กะ ละย่อว่า จะได้ดอกเจ็บบ่เซาเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ คันยายเฮ็ดหยังเบิ่ง อันนี้เฮ็ดหยังให้เบิ่งก็เบิ่งยายนี่เด้อ แฟนคลับ สุผู้สุคน แม่นหยังล่ะเฒ่า ตาทองยามลอบเด้อจ้าเด้อ ตาทองใส่ลอบไว้ ไป น้องลุ้นเบิ่งสิหมานบ่ ถืกบ่ นี่ พี่น้อง ปื๊ด เห็นบ่
ล้างก่อน
ปาด อุ้ย มดขบข่อย ถืกอยู่ติเฒ่า โอ้ย มด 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 อุ้ย อุ้ย มดหลาย เออ ไป ไป ไปเทเบิ่งเลยจ้าเด้อ ไปเบิ่งไกลๆเด้อจ้า นี่
ใส่กระตาก่อนบ่
เทใส่กระตาก่อนเฒ่า เออ เอา น้องเอาออกแล้ว เทใส่กระตา ปาด พี่น้อง วิ ถืกอยู่ มีอยู่เนาะจ้าเนาะ นั่น อุ้ย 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 นั่นกะปู อุ้ย พอป่นอยู่บ่ หมาน หมานอยู่
กะปูก็สั่นบ่อยากออกเลยพี่น้อง
หมานอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่
นั่น
เห็นบ่ นั่น อุ้ย กะปูก็ถืก เออ เอ้ย อุ้ย หมานอยู่เนาะจ้าเนาะ หมานอยู่ ได้กะปู อู้ ได้เทิงกะปู ได้เทิงปลา โอ้ย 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 มด เออ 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 ไป ใส่ไว้คือเก่าเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิเทใส่กระสัง ตาทองสิเทใส่กระสัง แล้วก็ยายก็สิไปเบิ่งเห็ดอีกเนาะเฒ่าเนาะ มันสิมีบ่
ไปเลาะเบิ่ง
เอาเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ตัวนี้ยายก็ได้พอป่นอยู่ ปื๊ด พี่น้องเอ้ย หมานๆอยู่ เอ้ย เนาะจ้าเนาะ
พี่น้องเด้อ
ไป น่า พอป่นพอกินอยู่เนาะจ้าเนาะ ต้องดิ้นรนกัน
ส่ำนี้ก็อ่อมใส่บัก เออ พี่น้องเด้อ
เดี๋ยวนี้ก็หาอิหยังยากเนาะเฒ่าเนาะ ว่าแต่อิหยัง เอ้ย พี่น้องเอ้ย กะซั่นหมู่เพิ่นไปหาเห็ดสองสามโคก เพิ่นว่าจะค่อยเพิ่นได้เนาะจ้าเนาะ เออ ยายก็ย่างบ่ไหวเนาะจ้า ไป นี่พี่น้อง เขานี่ เห็นบ่ มันอันนี้เลยติเฒ่านี่ มันมานแล้วเนาะ ก้มแล้ว ก้มแล้ว ไป หญ้าผู้ใดมีงัวก็เอามาเอาหญ้ากินเด้อ ปื๊ด พี่น้อง เดี๋ยวนี้ยายบ่ได้เลี้ยงงัวเนาะ เฒ่าแล้ว <laughs> บ่ไหว เกี่ยวหญ้าบ่ไหว ตาทองบ่ฮู้ตัดหญ้า ไป เดี๋ยวก็หากิน วิถีชีวิตบ้านเฮาต้องหากินไปเรื่อยๆ ปื๊ด ไป ไปลุ้นเบิ่งเห็ด สิหมานสิออกอีกบ่จ้าเด้อ เขาเอิ้นหญ้า เขาเอิ้นหญ้าแมงดาบ่ เนาะ ไป ตาทองเพิ่นก็เลาะนานำเนาะจ้าเนาะ เลาะนา หากินหาอยากใส่ลอบใส่อะไรเนาะจ้าเนาะ ไป ยายก็เข้าหาเห็ดเฟืองอีกเนาะจ้าเนาะ หลังจากยายไปยามลอบกับตาทอง แล้วหาเห็ดเพิ่นออก แล้วหาพอได้ป่นได้หยังอีก ป่นได้แกงกินในการเรื่อยๆ ไป ลุ้นเบิ่งกันเลยจ้าเด้อ เออ เอาหอยไว้ก่อน โอ้ย มันเถาะจะว่า โอ้ย มาบ่ทัน พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ ออกอยู่เนาะ เดี๋ยวจะออกหลายออกน้อยก็ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ นั่น โอ้ย จนบานเลย
บ่ค่อยใหญ่พี่น้อง
ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ เฒ่าเนาะ มันอันนี้แล้วเด้ เปิดหานี่เด้ แม่นบ่นี่ โอ้ย บ่แม่น โอ้ย
เคลียร์ทีละ
<laughs> เคลียร์แล้วจักสิเห็น ก็บ่เคลียร์ก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง คันบ่มาหาก็บ่ได้กิน เฒ่าบ่ ไอ้ อุ๊ย ปาด อุ๊ย พี่น้อง คือมันอยู่จังซี่ เห็นบ่นั่น เออ อุ๊ย นั่นเด้ จนมัน โอ้ย จังแนมบ่เห็น พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งมันหลี มันออกหม่องใหม่เนาะเฒ่าเนาะ เออ เก็บ เฒ่าเก็บ ปื๊ด เห็นบ่ มายามเช้ามันก็บาน เออ แม่นบ่ มันคือเก่าเลยเนาะ เขาเก็บยามเช้ายามแลงเลยเนาะเฒ่า มันมาบ่ทัน มันก็บาน
ใส่กระตา
เออ
ยายหมดเลยว่ะ
เออ เออ อ่ะ นี่ สองดอกแล้ว สามดอกแล้ว อุ้ย พอป่นอยู่ ป่นก็แซ่บแซ่บเด้อจ้าเด้อ อย่าจกเด้อเฒ่า มันแนมบ่ชนะตาทองว่านั่น โอ้ย ในเบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ มันอยู่ในนี่
อยู่ในลึกโพด
เออ
ซองก็บ่ฮู้
เออ เห็นอยู่ติ งมไว้ <laughs> งมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไป เบิ่ง ตาทองว่าเฒ่าบ่ ไอ้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เพิ่นละให้เบิ่ง เก็บเบิ่ง นาน บ่ กำลังแกง เฒ่ากำลังแกง บ่ทันเฒ่าแฮงดอก เห็นบ่ นาน เออ ตัวเหนียว เอาออก เออ เอาใส่อันนี้ไป เออ เห็นบ่ เอาดึงออกมาให้มันเป็นเสื้อมันซะเฒ่านั่นแม่นบ่ เออ เออ นั่น โอ้ย มาบ่ทันตัวนี้ เปื่อยไปหมดเลย เออ หาเบิ่งแล้วหาได้ดอกจูมมัน นี่เด้อเฒ่า ดอกจูมมันเฒ่า เออ นั่น นั่น เห็นบ่ นี่ หมานหมาน
มัน
เอา เห็นบ่ นั่น เห็นบ่ มันแนมบ่เห็นมันดำ ดีๆ เด้อเฒ่าเด้อ
เห็นมันง่ายๆ เด้อ
เออ
ก็ออกมาบนจังซี่
ขี้เก็บแม่งอดเฒ่า เออ เอา ไงลงมาพี่เบิ่ง
ไงไปที่บ่
ติ เฮ้ย มันเน่าหมด มันออกในโคนเฟือง
เฟืองออกมาจังซี่มันก็บ่
อ๋อ
มันอยู่ดีเนาะ
ไป ยังงมคักอะแท้ <laughs> ให้เขาเปิดนั่นดิ เออ
อยู่แอบเนาะ
โอ้ มันอยู่แอบๆ
บ่งมก็บ่เห็น
เนาะ
บ่ซุ่มก็บ่เบิ่ง
พี่น้องถาม เบ พี่น้องมาถามแล้ว พี่ไอ้เสริม พี่ไอ้เสริมมันจะมาหาเห็ด ยายมาหาก่อน ว้า <laughs> มาพ้อกันจ๊ะเอ๋เลยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงแงะเลย <laughs> ได้อยู่ พอได้แกงอยู่ เออ ไปมือ <laughs> ว่าเพิ่นสิมาหา ก็บ่ได้มาหาแต่ยายเนาะ พี่อ้ายก็มาหา คือกันหัก ยายมาหาก่อน เออ ยายยามรอบแล้ว ยายก็มาหา <laughs> ไป หาเบิ่งเฒ่าบัดนี้ เออ มาจ๊ะเอ๋เลย เบิ่ง ให้เบิ่ง เออ นี่ อ๋อ นี่เดี๋ยวพอกินพออยากอยู่เนาะเฒ่าเนาะ เอาบัดนี้
ถ่ายอยู่นี่
ฮะ
จะไปถ่าย
เพิ่นได้เห็ดปวกมาเนาะจ้าเนาะ เพิ่นไปหาเห็ดปวกมา เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่ง เออ มาเบิ่ง ไปเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นได้หลาย เพิ่นว่า ยายก็บ่ได้ไปใกล้เนาะจ้าเนาะ เพิ่นได้เห็ดปวกไปเบิ่งอยู่ก็จ้า งามๆ บ่จ้า เห็ดปวกน้องชาย หลานชายไปเก็บเห็ดปวกมาเด้อจ้าเด้อ ยายสิให้ไปเบิ่ง เบิ่งเห็ดปวกออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย เห็ดปวกออกแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ หลานชายไปเก็บมา อุ้ย งามงามเลย ยายมาหาเก็บ หยังเห็ดเฟืองเพิ่น หลานชายเอิ้นบอกว่าให้มาเบิ่ง อุ้ย กำลังงามๆ เนาะ เอ้ย
เห็ดเฟือง
โอ้ย นี่กำลังพอแกงเลย โอ้ย ยายสิได้ในเขาบ่น้อเนาะ ยายไปใกล้บ่ได้เนาะ เออ เอาแค่นี้แหละจ้า <laughs> ให้เบิ่ง <laughs> ยายอยู่จะไปรอเฮือน
ยายเอาแถวเฮือน
เออ ยายเจ็บขาเนาะ เขาเดียวก็เป็นงอดๆ แงดๆ ไปหาแต่หมอแหม ก็สิบ่ได้ไปใกล้แหม ป๊าด นี่หลานชาย นี่หลานชายเก็บมาเด้อจ้าเด้อ เออ ไปหาอีกเด้อ ให้มันๆ เด้อ <laughs> เออ เพิ่นได้เห็ดหลายอยู่ เห็ดปวก แถวบ้านเฮา แถวที่ยายไปหาเลยเด้อจ้าเด้อ แถวที่ได้ไปหาอยู่แถวโคกบ้านระฆัง เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ยายก็พอใจแล้ว พอได้กินได้อยากแล้ว ไป บัดนี้ยายกะสิจบคลิปเนาะเฒ่าเนาะ <laughs> ยายกะสิจบคลิปมาหาเห็ดกับมาหายามรอบ ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้าเด้อ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไป บัดนี้ยายก็จะไปป่น เอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้าเนาะ ไป <laughs> เมื่อยเฒ่า <laughs> ขนาดแค่นี้เนาะเจ้า แค่นี้เนาะเฒ่าเนาะ โอ้ย เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดยายมาแค่นี้ ฮ้อนแฮงได้พี่น้องเอ้ย ขยะยะ ขนาดแต่เช้าได้ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแฮง ตัวนี้ก็ได้พอป่นอยู่ นี่ยายจบคลิปแหละ ตัวนี้ก็ได้พอแกงเนาะเจ้าเนาะ พอป่นพอแกงมาชู อันนี้เราไปแกงใส่กันแซ่บๆ เลยไปเถอะ <laughs>